ช่วงคนไทยไรโรค ร่วมสนับสนุนโดย สายด่วนหลักประกันสุขภาพ 1330 สร้างความมั่นใจให้บริการประชาชน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช เป็นองค์กรของรัฐ ตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2545 มีหน้าที่ควบคุมคุณภาพและมาตรฐานบริการสาธารณสุข โดยการจัดการรักษาและตั้งเงินกองทุนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้บริการนั้นเข้าถึงประชาชนได้อย่างมีคุณภาพ
การรักษาทางการแพทย์โดยทั่วๆไปเนี่ยจะรักษาโดยใช้ยาที่เหมาะสมกับอาการที่เราเป็นเป็นลำดับแรก ยาที่เราใช้เนี่ยเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติ ซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพในการรักษาโรคที่เราเป็นหรืออาการที่เราเป็นในขณะนั้น เมื่อรักษาแล้วไม่ได้ผลเชื้ออาจจะดื้อยาหรือจะต้องเปลี่ยนยาคุณหมอก็จะค่อยๆเปลี่ยนยาตามอาการที่เราเป็นนะครับแต่ว่าวิธีการเริ่มต้นมันก็จะต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานแล้วค่อยๆไล่ไปนะครับไม่งั้นถ้าเราไปใช้ยาที่มันแรงกว่าก่อนเลยหรือใช้ยาที่ทันสมัยก่อนเลยมันอาจจะดื้อยาก็ได้เราไม่รู้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็น step การรักษาประชาชนไทยนะครับทุกท่านมีสิทธิรักษาพยาบาลนะครับท่านไม่ใช่ข้าราชการท่านเป็นข้าราชการท่านมีสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการท่านจ่ายเงินสมทบประกันสังคมท่านมีสิทธิประกันสังคมเลยนะฮะแต่ถ้าท่านไม่ใช่2สิทธินี้ท่านมีสิทธิ30 บาท อยากจะรู้ว่าท่านมีสิทธิ30 บาทจริงไหมกด1330ครับจะมีระบบอัตโนมัติท่านก็เอาหมายเลขบัตรประชาชนมาท่านก็บอกเขาว่าหมายเลข13ตัวของท่านเนี่ยมันคืออะไรบ้างระบบเขาจะตอบ เมื่อตอบแล้วเขาจะบอกว่า ท่านมีหน่วยบริการประจำที่ไหนด้วยนะถ้าท่านพบว่าเอ๊ะมันไม่เหมาะสมอ่ะตอนนี้ท่านสามารถทำเรื่องย้ายได้วิธีการรายละเอียดถ้าพูดตรงนี้มันคงจะยาวนะฮะโทรถาม1330นะครับท่าน1330ก็จะตอบให้ได้เลยว่าวิธีการเป็นยังไงไม่ยากด้วยฮะ